เป็นคลังจุลินทรีย์ที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียนเมื่อวันที่22กุมภาพันธ์2567สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติโดยศูนย์พันธุวิศวกรรมและเทคโนโลยีชีวภาพแห่งชาติหรือไบโอเทคสวทชจัดกิจกรรมโอเพนเฮาส์เปิดให้คณะสื่อมวลชนเข้าเยี่ยมชมศูนย์ชีววัสดุประเทศไทยไบโอรี r e s o สเ r e r e s e a r c h Center หรือ TBRC เป็นคลังจุลินทรีย์ที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียนมีการเก็บจุลินทรีย์ที่มีจํานวนมากที่สุดไม่ใช่แค่จํานวนเท่านั้นแต่ยังหมายถึงเรื่องคุณภาพเรา เก็บรักษาตามมาตรฐานสากลน,นะคะซึ่งจุลินรีเนี่ยเป็นเรื่องใกล้ตัวแล้วก็ไม่ใช่เป็นเรื่องของเชื้อโรคอย่างเดียวแต่เป็นสิ่งซึ่ซนามาใช้ประโยชน์ได้ทีบีอาร์ซีเองเนี่ยเรามีภารกิจหลักในการรับฝากดูแลรักษาทรัพยากรจุลินทรีย์รวมถึงการให้บริการด้านต่างๆที่เกี่ยวข้องกับตัวเชื้อจุลินซียนะครับปัจจุบันเนี่ยเรามีการเก็บเชื้อจุลินทรีย์อยู่เกือบ1นึ่งแสนสายพันธุ์มากกว่า4ี0 0สปีชีส์สำหรับให้บริการหน่วยงานวิจัยต่างๆแล้วก็ภาคเอกชนนะครับศูนย์ทีบีอาร์ซีแห่ง ภาพอย่างครบวงจรตั้งแต่การราักษากและเก็บรักษาสายพันธุ์จุลินซีการคัดแยกและจำแนกชนิดของจุลินซีการวิเคราะห์ประชากรจุลินซีรวมไปถึงบริการอบรมถ่ายทอดองค์ความรู้การเก็บรักษาและจัดการคลังจุลินซีด้วยวิธีต่งตางๆห้องนี้นะคะเป็นห้องเก็บรักษาจุลินซีโดยการแช่แข็งจุลินซีภายใต้ไอลิควิดในตรเจนเล่นะคะซึ่งจะมีอุณหภูมิตั้งแต่ลบ150องศาเซลเซียสถึงลบ170องศาเซลเซียสวิธีเก็บแบบนี้ค่ะเราสามารถเก็บรักษาจุลินซีได้เป็นสิถึง เะะชื้อจุลินทรีย์ที่เหมาะที่จะเก็บวิธีนี้ก็จะเป็นพวกเชื้อราสร้างสปอร์นะคะแบคทีเรียยีสต์ห้องนี้เนี่ยจะเป็นอีกห้องหนึ่งสาหรับเก็บรักษาจุลินทรีย์นะคะก็จะเห็นว่ามีตู้แช่แข็งแล้วก็มีตู้เย็นนะคะตู้แช่แข็งก็คืออุณหภูมิลบแองศาเซลเซียสอันนี้ที่เพิ่งออกมาจากตู้เย็นก็คือเป็นการเก็บโดยวิธีละเหยแหง้งหรือลิควิดไดิ้งซึ่งอุณหภูมิในการเก็บเนี่ยอยู่ที่ประมาณ5องศาเซลเซียสจุลินทรีย์เนี่ยค่ะจะถูกทําแห้งแล้วก็ใส่ไว้ในหลอดสู มีอากาศแล้วก็ไม่เจอแสงเพราะเราเก็บในตู้ถึบจูลินซีก็จะมีชีวิตอยู่ได้เป็นเวลานาน20ปีเครื่องตัวนี้เป็นเครื่องฟีดไดดดีไซน์มาเฉพาะสําหรับงานเก็บรักษาสายพันธุ์จูลินซีแล้วเราก็เอาหลอดเชื้อที่เราเตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยมาเสียบที่เครื่องโดยเครื่องตัวนี้จะต้องทําความเย็นให้ได้อย่างน้อยคือต่ากว่าลบสิิองศาเซลเซียสแล้วก็จะมีปั๊มดูดอากาศออกเพราะว่าเราต้องการให้หลอดเป็นสุญญากาศให้เครื่องทางานไม่ต่ำกว่า12ชั่วโมงอย่างนี้ครับตัวอย่างเราแห้งพร้อมที่จะปิดหลอออดดดสําาหหหรัับไปปใช้ลลงจกิ แล้วก็จะมีขั้นตอนการตรวจสอบคุณภาพว่าจุลินทรีย์ที่เราเก็บด้วยวิธีนี้ยังรอดชีวิตไหมเป็นตัวเดิมที่เราเก็บไหมมีการปนเปื้อนด้วยจุลินทรีย์ชนิดอื่นหรือไม่เครื่องตัวนี้มันจะประกอบไปด้วยเครื่องมือหลายอย่างเราตสอบดูว่าเชื้อจุลินทรีย์ที่เรามีอยู่นั้นน่ะมันสามารถผลิตเอนไซม์ผลิตสารที่เราต้องการได้หรือเปล่าเครื่องมันก็ทำงานคล้ายๆเหมือนคนทำานี่แหละครับมีการดูดจ่ายสารมีการเอาไปวัดปฏิกิริยามีการเอาไปบ่มมันทางานได้เร็วแล้วก็ค่อนข้างแม่นยำอันนี้จะเป็นข้อดีของเครื่องนนนนีีีี้้รรัััท่่ผาาาามกกววิิจจจยยไดดชสุุ แ่งนี้ไปพัฒนางานวิจัยให้ตอบโจทย์ผู้ประกอบการในภาคอุตสาหกรรมต่างสารพวกนี้ครับเราผลิตโดยใช้จุลินทรีย์ในคลังจุลินทรีย์ไบ i o เทคของเราเนี่ยหลายในการพัฒนาตัวเอนไซม์อย่างกรดมีนไซร์ทอลเนี่ยเราก็มีจุลินทรีย์ในคลังจุลินทรีย์ไบโ o เทคเนี่ยครับที่มันกินน้ําตาลที่เราสกัดออกมาได้จากชานอ้อยแล้วเปลี่ยนน้ำตาลจากชานอ้อยให้มันกลายไปเป็นไซร์ทอลอันนี้เป็นตัวโครงสร้างของสารออกฤทธิ์ทางชีวภาพใช้ในพวกยาพวกผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพพวกเครื่องสำอางมันก็จะเป็นโครงสร้างที่ซับซ้อนมากนะครับความสามารถของทีมนี้คือสามารถที่จะหา โครงสร้างของสารใหม่ๆได้อันนี้คือเอนไซม์เอนนะครับใช้ในอุตสาหกรรมสิ่งทอมีความสามารถในการเร่งปฏิกิริยาในการล็อกแป้งล็อกแว็กซ์ใน,นขั้นตอนเดียวนะครับอันนี้คือกลุ่มที่เป็นชีวพันธุ์สําหรับการเกษตรก็มีกลุ่มที่เป็นทั้งจุลินทรีย์ที่กําจัดมแมลงศัตรูพืชกําจัดเชื้อที่ทําให้เกิดโรคพืชแล้วก็จุลินทรีย์กลุ่มที่เพิ่มธาตุอาหารให้พืชก็จะมีหลากหลายกลุ่มนะครับมีทั้งรูปแบบที่ไรเซนต์เพอภาคเอ,คเอกชนนะครับแล้วก็รูปแบบที่ถ่ายทอดให้กลุ่มมเเกกกกษตตรรไปผลิใช้องง่ายๆ็ัน ที่ b r ีนับเป็นส่วนหนึ่งที่สนับสนุนและส่งเสริมโมเดลเศรษฐกิจ BCG โดยเฉพาะในด้านเศรษฐกิจฐานชีวภาพซึ่งจะช่วยลดการนำเข้าชีววัสดุและลดการพึ่งพาเทคโนโลยีชีวภาพจากต่างประเทศเป็นการยกระดับและเพิ่มขีดความสามารถการแข่งขันของอุตสาหกร,รรมชีวภาพไทยให้มีความเข้มแข็งและยั่งยืนการดูแลกำกับในเรื่องความปลอดภัยทางชีวภาพของเราเป็นไปตามมาตรฐานสากลเพราะว่าผลิตภัณฑ์อะไรก็ตามที่เราทำนอกจากใช้ในประเทศเราก็มองในเรื่องของตลาดส่งออกเพื่อสร้างเศรษฐกิจที่เข้มแข็งให้ประเทศด้ว เช่นกันค่ะ